ดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามครับได้ร่วมการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรกับเทศบาลตำบลท่าศาลาจังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์องค์กรประสานงานและก็ประชาสัมพันธ์เพื่อมวลชนด้วยครับ นายแสงทองอนันตภักดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตสามพร้อมด้วยนางเหมือนใจวงใหญ่ครับผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ครับ ได้นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามจังหวัดเชียงใหม่ครับร่วมการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรกับทีมฟุตบอลเทศบาลตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยนายสิริพัฒน์กาวิระครับนายกเทศมนตรีตำบลท่าศาลานะครับให้การต้อนรับร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนี้ด้วยครับ
ค่ะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ที่จัดขึ้นก็เพื่อการสานสัมพันธ์ระหว่างองค์กรสื่อมวลชน ภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีเป้าหมายร่วมกันในการประสานงานประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ซึ่งผลการแข่งขันนะคะในครั้งนี้ทีมจาก NBT North เชียงใหม่ค่ะนะคะสสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามก็สามารถเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนานมากทีเดียวนะคะ
อืมนะฮะก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์นะฮะ
ค่ะ
ระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของรัฐ
ใช่ ค่ะเมื่อสักครู่ก็เห็นคุณสุพัฒน์ด้วยนะคะ
อืม ใช
คุณสุ่พัฒน์ก็ ลงเล่นด้วยนะคะเมื่อวาน
ครับ อืม
ค่ะ